สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเบิงสอสังเนมครับ <laughs> มันดีไถเลยบ่ครับเดี๋ยวรุ่นไปน้ำกัน ให้เฮาวางได้ครับงงเลยบ่หางช่งหายอย่างเป็นสิ <laughs> เอาไปลองแล้วมัน <laughs> มันบ่ได้เก็บครับมันหอบไปหมดเลย <laughs> เพื่อมุมตัวนี้มันมัน มันบ่สั้นนะครับก็เลยได้วาง ตัวนี้ก็ได้ <laughs> ตัดจากอันนี้ มาต่อออก เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในอยู่ในครับ
จ้างคนงานครับ
บ่ได้เฮ็ดสไลด์
ออกไปเลย
<laughs> อันนี้เดี๋ยวจะมาตั้งตัวนี้ทำมุมใหม่ครับนี่ มาวางครับเฮ็ดให้มันดี รุ่นใหม่ครับรุ่นบ่ได้เก็บหอบไปไว้อยู่หัวงานเลยรถไถฟรีจวดๆ เดี๋ยวอันนี้เป็นช็อตช้อนครับนี่ ว่าสิเฮ็ดหางกันยกมัน
เป็นยังไงบอกว่า
<laughs> ต่อใส่ว่าไว้ข่อยเฮ็ดบาอ้อยซะบ่เป็นตะเป็นดอกมันว่า <laughs> เดี๋ยวลองกันเบิ่งครับ หน้าตาเป็นจังซี่ล่ะ
ทางขุดนี่ขุดบ่ได้เออเฮ็ดแนวยกเขา
<laughs> เมื่อวานกับใครก็หนีดอก สภาพ ตัดไปตัดมาเบิ่งบ่ได้เลย
งานได้
<laughs> รุ่นนี้คนบ่กล้ามาอยู่นะยานมันอ่ำ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต ไอ้ตั้งระระบบไอ้แขนกลางนะครับมันเบี่ยง เขาใหญ่เขาใหญ่หูหูกระไทยโอ้หูแขนหลัง มันเลยเบี่ยงนี่บิดเราอ้าวอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวจังทีถ่ายทำให้เบิ่งต่อครับ ไปครับไปรุ่นเบิ่งน้ำกันเลย <laughs> นี่นะครับสนามเฮา สนามที่จะลอง ว่านี่หอมมาเที่ยเดียวเลยพูน เป็นกองเดียวเลย <laughs> ผมมีแบบครับ คิดว่ารถเบิ่งตะเล็กเอามาเฮ็ดรถ มีตะเล็กที่ เหลือใส่แล้วครับเศษเหล็กแล้วเขาเอิ้น เอา เขากว้างมันเลยเนาะครับบัด อ้าว รุ่นเลยบัดนี้นี่สิเป็นแนวใด พูดเบิ่งเรื่องหน้าพุ่น โอ้โหไถลึกมากเลยครับ โอ้โหฟรีจวดๆเลย โอเค เดี๋ยวเบิ่งก่อนขาดบ่ ใบไม้ป่านนี้ยังกล้าขาดอยู่วะตี้
ปากลงอีกบ่
แต่นี่ก็เลิกไม่แห้งหรอ โอ้ ซ้ำนี่พอดีเนี่ย ว่างซ้ำช่วงแรกนี่
มองหันมันลงเลยคน
มันเลิกขวดมันก็บ่ดีดขึ้นไหมเพราะว่าเราบ่ได้ต่อไอ้เฮ็ดตัว
ตัวให้มัน
ให้มันลอยขึ้นแม่น
โอ้มันคือสีแล้ว
บ่ขาดเด้ล่ะ อืมเตาใส่บ่ได้ยามแล้ว
อืมเป็นไงบ้านบ้านไว้เตาหัวเราะเลยเนาะ
<laughs> ฮะแก้วแล้วล่ะ เฮ็ดหางยกรถประเทศนี่
บอกใส่
<laughs> เดี๋ยวต้องไปต่ออีกนิดหน่อยให้มันลอยขึ้น คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม